アステリスク。
คุณน็อตลองเอามือจับจับคางเจ้าสาวให้หน่อยโอเคอ่ะจับไปปลายโอเคเจ้าสาวมองพื้นนะคะ
อย่าเขินดิลูกเขิน
ดูจับอะไรขนาดนะ
เอ้า
เอามา
มันก็ต้องจับไปกลางนี่
จะให้ อ่ะ ไป
จับค่อยๆบอกไม่ต้องบิดเลย
ไป
เอา
ก็ได้มา
อ่ะ
เดี๋ยวมือมันหลุด ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่เราบอกไว้แล้วว่าเราจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับผมนะครับก็เป็นถ่ายพรีเวดดิ้งกี่ชุดวะ
สองชุดเอง
สองชุดนะครับเป็นชุดราตรีใช่ไหมเขาเรียก
กับชุดกับชุด
เขาเรียกชุดอะไรเขาเรียกชุดอะไร
ชุด
ราตรีสีขาว
ชุดเจ้าสาว
เออชุดราตรีกับชุดไทยเนาะก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่าการถ่ายพรีเวดดิ้งวันนี้จะเป็นยังไงนะครับจะนานแค่ไหนจะเบื่อแค่ไหนนะครับจะสวยแค่ไหนนะครับก็ไปรอดูกันตอนนี้ก็เริ่มจะถึงเวลาที่นัดกับร้านไว้แล้วว่าจะไปถ่ายนะครับผมเราต้องรีบไปกันแล้วแหละไประหว่างนี้ก็ขอเดินทางไปแต่งตัวสักครู่นะครับผมไปเจอกันที่ตอนถ่ายพรีเวดดิ้งเลยทุกคนเราก็มาที่ร้านเดิมอีกแล้วนะครับผม
หน้าอก ห้องนี้จะเป็นชุดวันจริงทั้งหมดนะ
ตอนนี้เราก็จะมาเลือกการถ่ายชุดพรีเวดดิ้งเป็นชุดราตรีนะครับผมนี่ก็เดินเลือกอยู่คนเดียวเลยนะ
หนูจะใส่ได้เหรอ
ก็นี่จะเป็นชุดราตรีของผู้หญิงนะครับแล้วชุดสูทอยู่ไหนครับ
สูทก็จะอยู่ด้าน
สูทก็เป็นแบบเรามาดูชุดของเรากันดีกว่าครับชุดของเรานะครับที่ผมเลือกไว้ก็จะเป็นสีดำนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบสีดำผมเป็นคนชอบสีดำนะครับผมทุกคน ก็เป็นสูทธรรมดาง่ายๆครับผู้ชายเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่าอ่า แต่งตัวง่ายๆอยู่แล้วว่าไม่ต้องแบบยุ่งยากเหมือนผู้หญิงหน้าเนอทำผมกันแป๊บเดียวผู้หญิงนี่ปัดปัดปัดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับส่วนผู้ชายเนี่ยแป๊บเดียวระหว่างนี้นะครับที่เรารอน้องปานกำลังเลือกชุดนะครับผมก็มาหาอะไรทำยามว่างนี่ครับมาเล่นเกมนะครับจาก ไลน์ at i get bet นะครับ at i g e t b e t นะครับผมก็เป็นเกมนะครับที่เล่นยามว่างได้ด้วยนะครับผมนี่เล่นแล้วเนี่ยสามารถทำรายได้ให้เราด้วยหรือว่าเขาเรียกว่าทำเงินนะครับผมก็ระหว่างนี้น้องก็จะมาเล่นเกมนะครับเป็นเกมแนวยิงปลานะครับผม
ดี เจ Stefano.
ก็เล่นก็ประมาณนี้แหละครับง่ายๆก็เราจะเล่นกันจนกว่าน้องปานจะแต่งตัวเสร็จนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่อยู่ยามว่างหรือว่าอยากเล่นเกมชิวๆที่ได้เงินจริงนะครับก็ไปเล่นได้ที่ at i get bet นะครับผมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมนั่งเล่นเกมต่อแล้วก็รอน้องปานไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้นะครับผมน้องปานกำลังอมซาลาเปาอยู่นะครับอย่ายิ้มอย่ายิ้ม แต่งหน้าอยู่อย่ายิ้ม เราเล่นเราเล่นกำลังแต่งหน้าอยู่นะแต่งหน้านานมาก
เดี๋ยวมาแกล้ง
สามสองชั่วโมงเลยนะนึกว่าแบบสักสิบชั่วโมงก็รอได้นะ ได้
โอ้ยได้นั่งแล้ว
ค่ะยัง ตอนนี้นะครับผม ผมกำลังโดน โอ้น่ะ ตั้งแต่ทุกคนดูคลิปผมมาเกือบสองปีใช่ไหม ทุกคนก็จะรู้ว่า ผมไม่เคยเซ็ตผมเลยนะครับ ไปไปคุยกับน้องปานไป
โทรศัพท์อยู่ไหน
โทรศัพท์ที่บ้าน
มีแบบหัวหัวแล้วก็มี
แกสุด ไหนให้ดูข้างหลังด้วยโอ้ยโอ้ยขาดอะพี่
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็แต่งตัวชุดที่หนึ่ง อุ้ยผมมันกินอะ
ผมใคร
ผมผมเธอกินผมเราอะ
ลิฟทำไมเธอไม่เต็มปาก
ก็นั่นแหละก็ตอนนี้นะครับชุดที่หนึ่งชุดไทยนะครับเสร็จเรียบร้อยดูการแต่งตัวผม สภาพนี่แหละครับก็คนหล่อครับทำอะไรก็หล่อนะครับผมทุย
มาเร็วๆเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ก็ไปเดี๋ยวเรารีบไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันก่อนเลยครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะ
หนึ่งสองสาม โอเคสวยค่ะ รูปนะคะหนึ่งสองสาม ดีคุณปานสวยค่ะหนึ่งสองสาม โอเคคุณปานลองไม่ต้องยิ้มอมยิ้มอมยิ้มก็พอ แค่นั้นพอสวยค่ะหนึ่งสองสามดีคุณน็อตดีแล้วค่ะหล่อแล้วค่ะหนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะ ขอมองหน้ากันนิดนึงค่ะมองหน้ากันนะโอเคดีค่ะ คุณน็อตลองเอามือจับจับคางเจ้าสาวไว้โอเค จับไปปลายโอเคเจ้าสาวมองพื้นนะคะ
เยอะเขินไม่รู้เขิน
ดูจับอะไรขนาดนั้นมาเอามา
เอ้ามันก็ต้องจับไปกลางนี่
จะให้อ่ะ ไป
จับค่อยๆบอกไม่ต้องบิดเลย
ไป
เอาเดี๋ยวมือมันหลุด
ก็ได้มา เออมามามา
โอเค อ่ะคุณปานมองไปที่พื้น โอเค โอเค อีกรูปนะคะอมยิ้มไว้ค่ะ หนึ่งสองสาม มองหน้าคุณน็อตนิดนึงค่ะดีหนึ่งสองสามคราวนี้เดี๋ยวคุณน็อตลองหอมหอมแก้มฝั่ง ค่ะแล้วคุณปาลองเอาลองลองหอมเข้าลองเข้าไปหอมฝั่งหอมแก้มไปเลย โอเคดีแล้วก็คุณน็อต เอามือกุมมือเจ้าสาวไว้ด้วยค่ะโอเค โอเคดีหอมหอมแบบ อ่ะประมาณตรงหน้าตรงหอมหน้าผากดีกว่า โอเค ดี เจ้าสาวหลับตาเลยค่ะ ดีอมยิ้มไว้หนึ่งสองสาม ดี ดูไว้นะคะตอน อ่ะ มองฝั่งนู้นค่ะโอเคหนึ่งสองสาม คุณน็อตลองชี้ชี้นกชี้อะไร โอเค
เห็นเห็นตัวนั้นไหม
อ่า อ่าโอเค โอเคคุณปาล์มยิ้มไว้สวยหนึ่งสอง
ตอนนี้นะครับน้องปานก็ให้กำลังถ่ายช็อตเดียว
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าพรีเวดดิ้งนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดมากนะครับก็คือ
มองไปที่พื้นนิดนึง มองไปที่ไหล่
จะเน้นถ่ายรีบเสร็จนะเพราะว่าร้อน
ค่ะ
มากๆดูแดดดิ
อมยิ้มไว้ค่ะ
ก็นะครับก็เดี๋ยว ดูดูดูหันกล้องมาดู
โอเคค่ะพี่
ไปค่ะย้าย location กันนะคะ เอาการนู้น น้องปายคุยกับกล้องหน่อยค่ะ
ฮะ
คุยกับกล้องหน่อยค่ะ
คุยว่า
อ้าว
ร้อนมากร้อนสุดๆหนักหูด้วย
ร้อนสุดๆไปแต่กล้องเดี๋ยวก็ถอยหลังตกบันไดแล้ว
มองกล้องค่ะดี คุณปานเงยหน้าขึ้นนิดนึงค่ะโอเค มองหน้ากันค่ะ นี่ คุณน็อตหน้าตรงกว่านี้นิดนึงแต่บิดไปตรงแล้วก็ก้มลงโอเค หัวเราะได้ไหมคะ ยิ้มนิดนึงหัวเราะ
หัวเราะได้ไหม
โอเค ดูนะคะคุณปานยิ้มก็พอคุณน็อตหัวเราะ มองมองหน้ามองหน้าเจ้าสาวแล้วหัวเราะนิดนึง อ่างั้น
ฟังไม่ทัน
โอเคใช่ค่ะดีค่ะ
อืม
โอเคมองกล้องอีกรอบ โอเคสวยหนึ่งสอง มองหน้ากันนิดนึง คุณน็อตลองปล่อยมือสบายๆ มองกล้องค่ะ โอเคตอนเดินมาคุณน็อตเอามือไขว้หลังไว้นะคะ เวลามองน็อตอมยิ้มพอนิดเดียว หันไปมองโอเคแค่นั้นพอ โอเคค่ะ หนึ่งสองสาม ดีเจ้าสาวมองกล้องค่ะคราวนี้ อย่างเงี้ยเหรอ ค่ะโอเค แต่ว่าคุณน็อตเอาไว้หลัง น็อตลองเงยหน้าขึ้นนิดนึง โอเคดี นี่น้องอ่าน้องปานลองเอามือแตะที่หน้าอกเจ้าบ่าวไว้ค่ะโอเค แล้วคุณน็อตเอามือขอไว้ค่ะ น้องปานจิกหน้าเข้ามา โอเค ยิ้มไว้นะคะหนึ่งสองสามน้องปานหลับตาไว้ก็ได้ค่ะ โอเคคุณน็อตบอกก้มหน้าลงนิดนึง โอเค พร้อมนะคะเรียนเรียนขอที่ มองไหล่ อีกรูปนะคะ หนึ่งสองสาม มองหน้าเจ้าบ่าวนิดนึงค่ะ หนึ่งสองสาม โอเค โอเค โอเคมองกล้องนะคะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม รูปนะคะ หนึ่งสองสาม มองหน้ากันค่ะ โอเค
ตอนนี้ก็ถ่ายกันมาได้ประมาณเอ่อเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> ได้ถือดาบนิดหนึ่งก็ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับ ตอนถ่ายก็ เราไปย้าย location เหมือนเดิมนะครับ ชุดต่อไปจะเป็นชุดเกี่ยวกับชุดราตรีนะครับผม ผมก็คงจะใส่สูทเหมือนเดิมนี่แหละครับ แต่น้องปานก็เป็นชุดราตรีนะฮะที่มันแบบกระโปรงใหญ่ๆไปเดี๋ยวเราถ่ายพรีเวดดิ้งกันต่อก่อนเลย ตอนนี้นะครับเราก็ถ่ายเสร็จแล้วหนึ่งชุดนะครับผม เหลืออีกหนึ่งชุดก็คือชุดนี้ ชุดนี้จะหล่อขนาดไหนนะครับก็รอติดตามรับชมกันนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวมากเลยนะครับ ฮะอ่ะอ่ะอ่ะไว้รอชมกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับเป็นสีกรมนะครับกรมทัสอันนี้ก็เป็นชุดหวานๆนะครับต่อไปเป็นสไตล์ผมเหมือนกันสไตล์สีกรมนะครับผมไว้รอรับชมกันเลย
ตรงกลางก่อนนะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอีกชุดกันแล้วนะครับผมซึ่งเป็นชุดราตรีนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับผม แต่มันจะไปแตกต่างที่นางนู่นนะฮะ
หนักหน้ามาก
มอง มองไปแต่เที่ยงอะ
หิว
น้องปานบอกทำนมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ใช่ไหม ใช่ไหม ทำไมตรงนี้ครับกูไปอย่างนี้ ตอนนี้ต้องการเขาเรียกว่าไทยประดิษฐ์เอาสุ่มเอาสุ่มไก่เคยเห็นสุ่มสุ่มข้าวไก่ไหม
เหมือนอันนี้มันบาดบาด
เฮ้ย เราเล่นนะฮะสวยไหมทุกคนถ้าสวยกดหนึ่งมาครับ แต่ทุกคนผมเชื่อว่ามันไม่สวยอยู่แล้ว กดสองออกมารัวๆเลยครับผม ไร้คำพูดใดๆน้องปานกำลังแบบดีใจและยิ้มไง
มันออกมา
ดีใจและยิ้มห่วงแต่นมนั่นแหละห่วงแต่นมไป
เก็บก่อน มันโชว์ออกมา
โอเคค่ะนี่แตะแตะคุณน็อตแตะที่เอวเจ้าสาวโอเคประมาณนี้โอเคค่ะหนึ่งสองสาม ดีค่ะดีค่ะหนึ่งสองสามพี่ปอนตั้งขึ้นอีกดิ รอบนะคะหนึ่งสองสามบ้าน อ่าหลับตาเลยค่ะหนึ่งสองสาม ทำหนึ่งนะคะมองหน้ากันมองหน้ากันพอ มองหน้ากันไว้
เออ
นี่หนึ่งสองสามดีค่ะ
แต่ของเขามันเป็นดินกับพื้นดินนี่เลย
เนี่ยดินพื้นดินก็น่าจะดีกว่า รากมันจะได้ชอนชัยอันนี้รากติดติดแค่เนี้ย
พี่จริงก็ใช้คำว่าดินไม่มีสารอาหารนะคะ
ไม่เอาปุ๋ยให้มันกิน
ใส่แล้ว
พูดเข้ากล้องเราไป
ขนมน่ากินไหม ขนมปลอม หิวอะบอกเลยว่าหิวมากตอนเนี้ย เดี๋ยวกลับไปจัดชาบูชิชิชิ ก็เดี๋ยวไม่มีอะไรวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรพูดมากเลยครับเพราะว่า เอางี้เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้น้องแนนเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอเราถ่ายเสร็จมาเดี๋ยวผมกับปานจะมาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วกัน โอเคพรึม
สอง โอเคสองค่ะหนึ่งสองสาม มองหน้ากันนิดนึง โอเค ดีค่ะอันนี้คุณคุณปางมองกล้องนะคะคุณน็อตมองหน้าเจ้าสาวไว้ หนึ่งสองสาม ดีนะคะหนึ่งสองสาม โอเคมองไปทางนี้นิดนึง
หนึ่งสองสาม
มา
คือมึงชิลไป
เขียวดีสัตว์
เป้าแตกนะมึง อุ๊ย hardcore จังครับ ในขณะที่เจ้าสาวกำลังถ่ายรูป
วัดเขตปะเนี่ย
เจ้าบ่าวก็รอคิว
เดี๋ยวโจ๊ก
ถ้าตั้งตั้งเท้าเลย
เหมือนมีกล้ามอ่ะ
ด้านหลังข้างหลังอะตรงเสื้อตรง
จริงๆเสื้อ ด้านหลังมันป่อง ตรงหัวไหล่อ่ะ
นั่งเลยค่ะ
จะกิน เมื่อไหร่จะ
แล้วไข่ห้างไหมคะ โอเค แค่นี้พอ
อะ ซื้อ
หนึ่งสองสวยค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสวยค่ะ
พอเสร็จ ออกแล้วก็
มือคุณน็อตดีแล้วค่ะแต่มือนั้นเก็บไว้โอเค พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม ดีหนึ่งสอง
ควงแขนด้วย
โอเค ดีค่ะดีค่ะสวยค่ะ สวยหนึ่งสองสาม ดีขอยิ้มนิดนึงค่ะ หนึ่งสองสาม อย่าชิดกันนิดนึงค่ะ ดี มองหน้ากันค่ะ ดีดีป้อนไว้ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวให้ให้คุณปานป้อนป้อนคุณน็อตน็อตทำท่า
ล่วงนะ
ทำท่า
คือท้ายมันตรงแบบนี้
เออมัน
เดี๋ยวมันก็ล่วง
เอาอย่างนี้
เอาอะไรพี่เก๊
โอเคทำท่าอ้าปากเลย
ไปวางเรี่ยราดทำไม
อ้าปาก ดีน่ารักค่ะคุณปานยิ้มนิดนึงไอ้รอบ
กระเป๋าเสื้อมีไม่ใส่
หนึ่งสองอ้าปากอีกรอบค่ะอ้าปากอีกรอบเออดีดีหนึ่ง
อุ้ย
เอาดี
เอาสีเขียวไว้สิ
ดี ดี
ฮะเอาสีนี้มันน่ารัก
เออเอา
สำหรับการถ่ายพรีเวดดิ้งในวันนี้นะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ตัวเองแก้มแดงด้วย
มึงเนี่ยถูอ่ะ ก็นะครับการถ่ายพรีเวดดิ้งวันนี้ก็ถ่ายทั้งหมดสองชุดเลยนะครับผมก็ทั้งเป็นทั้งชุด
ชุดไทย
ราตรีนะครับแล้วก็ชุดไทยด้วยนะครับผมบอกเลยว่าของผมเนี่ยแต่งหน้าแป๊บเดียวนะครับส่วนปานนะครับแต่งหน้าโคตรนานเลยนะครับผมนานมาก
คุ้ม โสด
และชุดสำหรับวันนี้นะครับชุดไทยใช่ไหมทุกคนยังไม่ค่อยเท่าไหร่มากมายทุกคนดูชุดวันนี้ครับผมสนับสนุนโดยนะครับ
เองก็มาเปิดทำไม
นมห้าหมื่นบาทนะครับผมก็น้องปานบอกว่าถ้าไม่ได้ทำเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมแต่งแน่นอนเลยนะครับผม
ฮัลโหล
ดังนั้นเนี่ยผมวันนั้นเนี่ยนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมพาไปทำนั่นเองนะครับผมถ้าทุกคนเห็นว่าชุดไหนสวยกว่านะครับชุดไทยนะครับกดเลขหนึ่งมาเลยนะครับถ้าคิดว่าชุดราตรีสวยกว่ากดเลขสองก็เข้ามาเลยนะครับผมคงเกี่ยวกับงานแต่งงานนะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็รอชมกันอีกทีก็คืองานจริงนะครับวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้เลยนะครับผมถ้าใครอยากมานะครับก็มาร่วมแห่ขันหมากกับผมได้นะครับผมแต่เขาบอกไว้ก่อนนะครับไม่มีเหล้าให้นะงดเหล้าครับเข้าพรรษาออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ชอบอะ ว่าไงเอาตัว
สึกน้องปานเนี่ยช่วงนี้จะพูดน้อยเกินไปหน่อยนะครับเราก็จะมาให้น้องปานพูดซะหน่อยว่าเป็นยังไงกับชุดราตรีชุดนี้นะครับ
ร้อน ไม่ร้อนมากๆอยากขับแล้ว
นั่นมันไม่กล้าพูดดีโอเคครับผมทุกคน
ไม่ได้กล้าพูดอยากกลับแล้ว
ก็สำหรับการถ่ายพรีเวดดิ้งครั้งนี้นะครับก็ครึ่งวันเต็มๆเลยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมคลิปวันแต่งงานกันเลยละกันสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
ถ้าใช่กดแชร์และอย่าลืม take care เราด้วยการกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไปด้วยกระดิ่งกิ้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 ง
บ๊ายบายค่ะ